อะไร
อะไรเขาตัดของอะไรวะอะไร
ไม่ใช่มึงอะอะไร มึงอะพากูเล่นอะไร นี่เป็นถึงฮ่องเต้มึงพากูเชิดสิงโตอะ
กำลังโดนสาวดอกเหมยเลยเร็ว
จะบ้าเหรอดูชุดบ้างนี่คือฮ่องเต้ พาเล่นอะไรอย่างนี้อะเป็นงานเป็นการบ้างฮะ
ข้าขอคารครับ
คารวะ
ว่ามันดูไม่สุภาพท่าน
เรียบร้อยแล้วนะอ้าวถ้าอย่างนั้นเบิกตัวพยาน
วันนี้ข้าจะเบิก ไม่คนละอย่างกันท่านไม่ใช่ป่าบุญจิ้นโอ้โธ่ บ้าบอ
เอางี้เดี๋ยวจะเสียเลิกเสียยามลูกสาวของข้าเนี่ยโตเป็นสาวเต็มตัวแล้วเมื่อคืนนอนแตกเนื้อสาวดังปุ๋งปุ๋งปุ๋ง
อันนั้นไม่นางตด
นอนแตกเนื้อสาวดังเปี้ยเปี้ยเปี้ยเพราะฉะนั้นข้าก็เลยต้องหาขันทีมาดูแลเธอ
ข้าไม่อยากได้ขันทีท่านพ่อข้าอยากได้ขันโตก
โอ้ถ้าขันโตกอย่างนี้รอพ่อแป๊บหนึ่งนะพ่อจะไปซื้อน้ำพริกอ่อมน้ำพริกหนุ่มพร้อมกับขันโตกติดมือ <laughs> เอาดีๆสิลูก
ข้าไม่อยากได้ขันโตกท่านพ่อข้าอยากได้ขันหมาก
ขันหมากพูดไปได้ยังไง จะแต่งงานออกเรือนเหรอไม่ได้พ่อยังไม่อยากให้เจ้าออกเรือนไม่อยากให้เจ้ามีสามีเข้าใจไหมพ่อเลี้ยงมาพ่อก็หวังจะได้บ้าง
ได้อะไร
ได้ให้เขามาดูแลรับใช้พ่อไง
เป็นพ่อนะคิดดีๆกับลูกเพราะว่าเราหมาไม่ใช่คน
คนไม่ใช่หมา
ลองหอนดิ
หาเล่นอะไรจันเจ้า
โอกาสหน้าพบกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไม่ใช่ชวนชื่นคาเฟ่เว้ย
ท่านดูแลองค์หญิงมาเนี่ยเหมือนกับไข่ในกางเกง
ไข่ในหิน
มันดูอบอุ่นกว่าดูแลตั้งแต่องค์หญิงยังเล็กๆจนทุกวันนี้ยิ่งโตเป็นสาวดูแลดีมาก
พูดถึงเริ่มต้นอะไรกันอยู่หรือเปล่าคะ
ใส่แว่นแป๊บนึง
เชิญด้านนี้เลยค่ะ วันนี้ปุ๋ยตรามงกุฎขอชวนเกษตรกรไทยมาเริ่มต้นด้วยกันเพื่อผลผลิตไปได้ดีกว่าผลผลิตจะไปได้สุดก็ต้องเริ่มต้นให้ตรงจุดด้วยปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานตรงจุดทุกเม็ดเลยค่ะ
วันนี้หนูขอแนะนำปุ๋ยตรามงกุฎสูตร 15 7 18 ช่วยสร้างแป้งเพิ่มผลผลิตเพิ่มน้ำหนักมีครบทั้งธาตุอาหารหลัก NPK ธาตุอาหารรองแมกนีเซียมและกำมะถันและธาตุอาหารเสริมโบรอนเหมาะสำหรับยางพาราช่วยให้เปลือกนิ่มกรีดง่ายน้ำยางเยอะใช้บำรุงไม้ผลและผักกินผลให้ผลผลิตดีมีคุณภาพและเหมาะสำหรับพืชไร่ด้วยนะคะ
ข้าเริ่มสนใจแล้วสิ แต่การใช้งานเนี่ยมันจะยากไหมเนี่ย
ไม่ยากเลยค่ะ วิธีใช้สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook ปุ๋ยตรามงกุฎหรือสแกน QR Code สอบถามแอดมินปุ๋ยตรามงกุฎได้เลยค่ะ
ผลผลิตดีมีคุณภาพตรงจุดแบบนี้งั้นจัดมาให้ข้าเลย10 ตันเดี๋ยวข้าเอาไปฝากเพื่อนๆข้าด้วย
จัดไปเลยค่ะ แต่อย่าลืมระวังเพจปุ๋ยปลอม มิจฉาชีพมาหลอกขายปุ๋ยราคาถูก อย่าหลงเชื่อนะคะ ปุ๋ยตรามงกุฎเราไม่มีขายผ่านทางออนไลน์แน่นอนค่ะ
และตอนนี้มีโปรโมชั่นเมื่อซื้อปุ๋ยตรามงกุฎสูตร 14 735 15 78 หรือ 20 8 20 ทุกๆ 10 กระสอบ รับฟรีเสื้อยืดคอปกแขนยาว 1 ตัว มูลค่า 379 บาททันที ซื้อก่อนใส่ก่อนเท่ก่อนนะคะ
ดีมากขอบคุณมาก อย่าลืมนะ10 ตันเดี๋ยวไปขึ้นหลังไม้ข้าเลย
ได้เลยค่ะ
จันเจ้าและที่ข้าบอกให้เจ้าไปหาขันทีมาพร้อมหรือยัง
วันนี้มาทั้งหมด3หัวเมืองพะยะค่ะ
ต้องเอาขันทีที่มีความสามารถจริงๆดูแลลูกสาวข้าได้นะ
ได้พะยะค่ะ
อ่ะงั้นไปเชิญเข้ามา
เบิกตัวขันที
ขอคารวะครับ
เอาใครอ่ะ
เดี๋ยว หนูลูกค้าเขาป่ะลูก
อ๋อพอดีมีก๊อปปี้ติ๊กชิโร่
เอาเหรอ
ก๊อปปี้ติ๊กชิโร่โทษที อ้าว มีใครกันบ้างชื่อเสียงเรียงนามอะไร
คารวะท่านฮ่องเต้ ข้าหลง
หลงทาง
ใช่
ชื่อของเจ้าหลงหรือว่าเดินหลง
เดินทางหลงกว่าจะมาถึงนี่ได้4 ชั่วโมงอันนี้ล้อเล่น
นี่เป็นถึงฮ่องเต้มาล้อเล่นเป็นเพื่อนเล่น
ขออภัยข้าพน้อยสมควร
ข้าพน้อย นี่ไปกินอะไรเยอะมาไม่ได้ข้าพน้อยเนี่ย
นี่เดินทางมาไกลใช่ไหมอากาศ
ข้าน้อยผิดไปแล้วขอลงโทษ
ร้อน สมควรอยู่
สมควรอยู่ สมควรตาย
นี่ที่หลังนะพี่ต้อยเรากินอะไรเสร็จขอพักสักชั่วโมงนึงก่อนได้ไหม คือข้าวแม่งยังไม่เรียงเม็ดเลยแล้วมาเล่นประสาทมันก็ไม่ทำงาน
เอาละ
อ้าวคนแรกใครแนะนำดิ
มีชื่ออะไรแนะนำกับฮ่องเต้
ข้า มีชื่อว่าหวัง
หวังไหน
หวังอะไร
หวังที่จะมาทำงานกับที่นี่มาจาก มณฑลปี้ ข้าสืบเชื้อสายมาจากตระกูลเจ้าเรียกข้าสั้นๆว่าหวังเจ้า
ของพี่ท่าน
ไม่นะ
ที่จะบ้าเหรอ
ไม่ใช่พ่อลูก เอ้ยไปตรงโน้นไปตรงโน้นอย่าทำเป็นละลาบละล้วง
ปีเข้ามามั่วซั่ว
แล้วยังไงความสามารถของเจ้าทำอะไรได้นู่นนี่นั่น
ข้าสองคนมีความสามารถที่จะมาเป็นขันทีของท่านฮ่องเต้
เดี๋ยวไม่ได้เป็นของข้าเป็นของลูกสาวข้าแต่ว่าเห็นบอกว่าพามา3 คนไม่ใช่เหรออีกคนไปไหนอะ
ยังเหลืออีกท่านหนึ่งแต่ข้าก็ไม่รู้ว่าท่านคนนี้เดินทางมาจากเมืองอะไรเพราะว่าแต่งตัวเนี่ยไม่เหมือนคนเมืองเราพะยะค่ะ
เอาเหรองั้นไปเรียกเขาเข้ามา
เบิกตัวขันที ท่านคือใคร
เรา KS
ท่าน สำเนียงไม่เหมือนคนบ้านเราเลยท่าน ท่านมาจากเมืองไหนเนี่ย
เรามาจากเมื่อก่อนเราอยู่นิวยอร์กนะ อยู่นิวยอร์กเลยย้ายมาเมืองไทย
นิวยอร์ก ฮ่องเต้ นิวยอร์กนี่คืออะไรพะยะค่ะ
ชีสเค้กค่ะ
ฮะ
นิวยอร์กชีสเค้ก
ชีสเค้ก
อะไรลูก
องค์หญิงชีสเค้กคืออะไรพะยะค่ะ
นิวยอร์กนิวยอร์กชีสเค้ก
เอาใช่เปล่า
ที่ท่านเอาชีสเค้กมาขายเหรอ
ไม่ใช่
ท่านคือใครท่านมาทำอะไรเนี่ย
ก็ขันทีไม่ว่างไงก็ส่งขันเงินมา
ขันเงินเขาแรปเปอร์ไม่ใช่เหรอ
ไทเทเนียม ไทเทเนียม you know what I'm saying
ท่านรู้จักไทเทเนียมไหมท่าน
เป็นแร่อะไรสักอย่างหนึ่ง
ท่านเอาแร่มาโชว์
ไม่ใช่เป็นเด็กไทย3คนที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทย What up ฮ่องเต้
อะไร
What up
อะ
What up
คืออะไร
ท่านพ่อต้อง ชนมือเขา
ชนมือ
What up What up
คือ เอ้าทำไมต้องทำอย่างนี้ เพราะนี่เป็นการทักทายของเจ้าเหรอ
โอเค
เฮ้ยนี่ฮ่องเต้นะเว้ย เฮ้ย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 เร็ว นี่ท่านบ้าหรือเปล่า
อยู่ไม่ใช่ฮิปฮอปอยู่จะรู้ว่าการทักทาย
ไม่เป็นไรนี่
คุกเข่าขอโทษเลย
ไม่เป็นไรนี่เป็นการทักทายของเขาสไตล์
ชีสเค้ก
แรป ชีสเค้กใช่ไหมลูก
นิวยอร์กชีสเค้กท่านพ่อ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยทำไมองค์หญิงรู้อะ
ละลาบละล้วงใหญ่ละ ลาบละล้วง ละลาบละล้วงแรปเปอร์เป็นงี้เหรออะเอางี้ไหนๆก็มาละโชว์ความสามารถข้าจะได้ตัดสินแล้วก็เลือกขันทีมาดูแลลูกสาวข้า
คนแรกถลงโชว์
ข้าพเจ้าดีจะเก่งเรื่องเครื่องหอม
ไป present ตรงนู้นไปใกล้ๆ
แล้วนี่ท่านพระอบท่านเปิดกลางทางได้ไหม
นะ
ไม่ใช่จันทโคลบ
นี่ไม่ใช่พระอบอันนี้เป็นเครื่องกำยาน
อ๋อ
ที่จะทำให้แม่นางเนี่ยผ่อนคลาย เวลาหลับก็จะหลับสบายตื่นขึ้นมาผิวพรรณของแม่นางก็จะผุดผ่องมีกลิ่นหอมไปทั่วล่าอันนี้ก็ผสมไม่ใช่ผสมธรรมดาอันนี้ก็ผสมไม่ใช่ผสมธรรมดา
รถจับเลย ค่อยๆค่อยๆ present
ส่วนผสมไม่ธรรมดา
มีอะไรบ้าง
มีขี้ม้าแล้วก็มีสมุนโจรต่างๆ
เฮ้ย
นี่สมุนไพร
เขา มาให้ดิ
อ่ะเดี๋ยวอีกสักครู่มันจะมีกลิ่นหอมทำให้แม่นางเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายและสดชื่น
ช่างกล้าเล่นเนาะ
สุดยอดจริงๆเลย
กลิ่นดีมากเลยใช่ไหม
กินปากท่าน
ฮะ ก็เอากลิ่นกำยานสิ
ท่านเอากำยานยัดปากท่านเถอะ
คนบ้าเลยกินกำยาน มันร้อน
เฮ้ย ก่อนจะดูแลลูกสาวข้าไปรักษาตัวให้สะอาดก่อน
ประหารเลยท่านพ่อ
เฮ้ย มึงอยากหัวขาดเหรอ
ข้าน้อยสมควรอยู่
สมควรตาย เอากำยานของเองออกไป
อ๋อ
คนต่อไปเชิญ
ท่านจะได้เห็นการชงชาของข้าและองค์หญิงต้องเกิดการประทับใจ
แล้วอุปกรณ์ของท่านไม่เห็นมีอะไรมาเลย
แล้วท่านจะได้เห็น
ชงชาให้ฮ่องเต้ได้ชิมไอชาอู่อะไรที่เอามา
ชาอูรสชาอูรส
เว้ย มีแต่อูหลง
อันนี้ใหญ่กว่าอูรสรสชาติดีกว่า
กูว่ามีแต่กลิ่นน้ำมันเครื่องอะมั้งอูหลงอูรสเนี่ย เดี๋ยวดูเขาชงชา
จะผ่านไหมท่านพ่อ
ดูฝีมือเขาก่อนลูก
ไมเคิลแจ็คสันหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวกระจกหกด้านเหรอ นี่ดนตรีไมเคิลอะไรเนี่ย
ไปอันนู้นเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
ใบชาสดๆจากกวางโจว
มณฑลเหอหนาน
อ๋ออยู่ใกล้ๆอะไรท่าน
สนเจิ้น
เฮียพูดไปเรื่อย
ไอพี่ลืมถามเลยผมเติม95หรือว่า
ไม่ใช่น้ำมันไม่ใช่น้ำมันหลอด
ไม่ใช่เด็กปั๊ม
เดี๋ยวเอามาเสิร์ฟค่ะเฮ้ย อ๋อนี่ทำให้เนื้อชามันเข้ากับน้ำร้อน
มันจะโดนหัวเราไหมเพคะ
อยู่ที่มันเหวี่ยงอะไรลูก เฮ้ย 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 จะได้กินไหมวันนี้ อ่ะเฮ้ย ยังไม่เข้า มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย โอ้ยนี่น้ำสุดท้ายเลยเนี่ย โอ้ยเสด็จน้ำแล้ว เฮ้ยหนูหนู เอาหนูนี่ให้ลูกสาวเขาด้วยระวังนะลูกของดี
ทำไมของข้าเยอะกว่าท่านพ่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตัวเองเหี้ย เละเทะไปหมดแล้ว อะไรของมึงเนี่ย โอ้โห จืดก็จืดไม่ได้มีรสชาติอะไรเลยมึงมั่วป่ะเนี่ยฮะไม่เอา
ขออภัย
ท่านฮ่องเต้
คนนี้ไม่ได้ลูกไม่ผ่านเอาไปมุกดาหาร
เอาไปทำอะไรท่าน
เอาไปกักตัวอยู่นั่นก่อน
ฮ่องเต้ ใจเย็นๆพะยะค่ะ ฮ่องเต้ไอ้สองตัวเนี่ยมันคือเด็กฝึกหัด
ใช่
ข้าต่างหากที่คือมืออาชีพของแท้ถนัดในเรื่องของการดูแลผิวพรรณ
มันต้องอย่างนั้นสิ
ให้ผ่องใสอำพันภัย ข้าขอโชว์เลยนะครับ โอเค
ชี้โตโตชี้นั้นต่อโกตะ
จากคือนะคือนะครับ
คือนะใครจัด โชว์ให้ลูกกูดูก่อนชิโก้อร่อยเขาหมูตัวเลยเฮ้ยหยอ
ชาติโตไถไถมาประหาร
องค์หญิงใจคอเนาะ
วันๆก็นั่งสั่งฆ่าคนนู้นคนนี้
บาปจิตแล้วไงเนี่ย
เดี๋ยวดูเขาก่อนเตรียมอะไรมา
อ่างอาบน้ำ
โอ้ โหนี่ใช้น้ำร้อนเลยเหรอ ดูควัน
ส่วนใหญ่ถ้าเกิดจะมาอาบน้ำกัน ก็คือจะอาบเป็นแค่น้ำเย็นกัน ผิวขององค์หญิงก็คือจะเหี่ยวแห้งของข้าต้องมีการเช็คอุณหภูมิกันก่อน 40 องศาเซลเซียสฟาเรนไฮต์
เซลเซียส
เซลเซียส
ไม่ต้องใช้อะไรวัดใช้นิ้วจุ่มลงไปเนี่ยเหรอ
ใช้แค่นิ้วจุ่ม
ดูลูกสาวฉันควรจะใช้น้ำร้อนกี่องศาจับดูดิ
38 พอ
ลดลงมาหน่อยเดี๋ยวร้อนไป
เมื่อเราลงน้ำกันเสร็จแล้ว
เอาเทใส่ทำไมอีกอะ
อะไรฮะใส่เพิ่มไงฮะ
อ๋อ
ใส่น้ำเพิ่ม
เร็วๆห้องข้างๆรออยู่
สบู่
ไม่ได้อาบนวด
ใส่สบู่
โอ้นี่แหละสิ่งสำคัญเลยนะ
ตีฟอง
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
องค์หญิงจ๊ะ
ใจลูกจะไม่ทำอะไร
ฝากไปดิมไฟหน่อย
ฮะ
ดิมไฟ
ดีไฟอ๋อเดี๋ยวให้ลูกสาวฉันลงไปในอ่าง แล้วแกทำอะไร
ก็ลงไปขัดผิวพรรณให้
ไอ้บัตร คิดอะไรกับลูกสาวข้าเนี่ยให้มาเป็นขันทีดูแลลูกสาวข้ากูถามจริงๆมึงเป็นขันทีนี่มึงตัดขาดหรือยังเนี่ยมึงตัดมายัง
ตัดมาแล้วแต่ว่าเหลือไว้เยี่ยวแค่ประมาณ2 เซน
ไม่น้อยจังฮะ
โอ้ยแต่ไม่ต้องตัดมึงน่าจะถอนไปหมดไม่เวร
ไอ้นั่น เอามันไปตัดผม
ไม่ตัดหัวท่าน
ไอ้ดวงนี้ขันทีปลอมทั้งนั้นเลยออกไปให้หมดเลย
แล้วใครจะดูแลองค์หญิงล่ะ
เจ้าไงดูแลลูกข้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ก็มาดิครับ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ